อ๋อ อืม การผ่านหรือไม่ผ่านตรงนี้มีผลกับรัฐบาลด้วยใช่ไหมคะ
ทุกอย่างแล้วครับแหมเสนอไปแล้ว
ค่ะ
ถ้าผ่านก็มีผลไม่ผ่านก็ไม่มีผล แต่พระราชกำหนดเมื่อออกไปมันก็ใช้บังคับแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าถ้าสภาไม่อนุมัติไม่เห็นชอบ ก็แปลว่าหยุด
อ๋อค่ะ
ที่อย่างนี้ต้องรัฐบาลต้องยุบสภาไหมครับเพราะเป็นกฎหมายการเงินไม่ผ่านสภาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ถูก โดยธรรมเนียม
แต่หลักๆคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาด้วยใช่ไหมคะท่านเพราะว่าเสียงของสสก็ดูจะยังเหนียวแน่นอยู่
ก็ไปถามทางฝ่ายการเมือง
อ๋อ